ถนนคนเดินเมืองชุมแพ ถูกก่อตั้งขึ้นโดยได้รับการสนับสนุนจากท้องถิ่นเมืองชุมแพ โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือการสร้างเสริมรายได้ เสริมสร้างอาชีพให้กับคนในอำเภอชุมแพและอำเภอใกล้เคียง เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้า ตลอดจนนักเรียน นักศึกษา ได้นำสินค้ามาวางขายโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น รวมถึงเพื่อส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวด้านนันทนาการ และเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในท้องถิ่น
ก็ผมคิดว่าทำให้แม่ค้าที่แบบไม่ใช่แม่ค้าโลตัสไม่ใช่แม่ค้าระดับบนนะระดับกลางๆลงมาถึงล่าง เขาก็พอจะมีรายได้ครับ จริงๆก็ส่วนมากก็ เพื่อจะหารายได้พิเศษลูกปิดเทอมส่งลูกเรียนอะไรหลายๆอย่าง
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอะเพราะทำให้ชาวบ้านมีรายได้ แล้วก็ก่อให้เกิดรายได้อีกอาชีพหนึ่งแทนที่เรามีสินค้ามาขายแล้วมีหลากหลายหลายอย่าง แต่นี้ก็บางทีก็ทำให้ต่างจังหวัดสินค้าบางตัวที่เราไม่เคยมีในชุมแพจากที่อื่นเข้ามาก็เป็นผลดีกับทางชุมแพด้วย แล้วทำให้ชาวบ้านที่ว่าหรือคนต่างถิ่นมีโอกาสเอาสินค้าตัวเองมาแสดงด้วย แล้วเป็นแหล่งกระจายสินค้าที่หนึ่งได้
ก็ทำให้เศรษฐกิจชุมแพคึกคักแล้วก็มีสถานที่ ช้อปปิ้งเที่ยวในช่วงเย็น แล้วก็ เป็นตลาดกลางคืนที่มาเดินแล้วก็ ส่วนใหญ่จะชอบ เนื่องจากว่า มันไม่แออัดแล้วก็ ทำค่อนข้างสะอาด
ทั้งนี้ยังเป็นเวทีอิสระที่เปิดโอกาสให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อแสดงความสามารถที่หลากหลาย แต่งแต้มสีสันให้กับถนนคนเดินแห่งนี้มีชีวิตขึ้นมาในยามกลางคืน
ทั้งเยาวชน ออกมาแสดงความสามารถในที่แห่งนี้ แล้วก็มีทั้งร้านขายของ ร้านเสื้อผ้า
ค่ะ ก็คิดว่ามันทำให้วัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่น ก็เอามา สร้างแบบสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยดีค่ะ ก็มีเวลาว่างให้เป็นประโยชน์
จากถนนที่ว่างเปล่า กลับกลายมาเป็นถนนสายอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคนในอำเภอชุมแพ ได้มีรากฐานชีวิตที่มั่นคงให้กับลูกหลานในภายภาคหน้า นักข่าวพลเมือง กลุ่มชัยพฤกษ์รายงาน